Yo, yo, yo.
วันนี้มันเป็นวันดีแจมแมววันนี้เป็นวันเกิดของคุณยายเราจะเข้าไปเซอร์ไพรส์คุณยายปีนี้คุณยายอายุสามร้อยขวบ
เฮ้ยตั้งสามร้อย
แล้วเราก็จะพาคุณยายไปงานเลี้ยงซึ่งเราไม่ได้จัดที่นี่หรอกไอ้คุณเบนฟิลิปบอกว่ามันแคบไปไป happy birthday คุณยายกัน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey.
สุขสันต์วันเกิดครับคุณยายขอให้คุณยายมีความสุขนมไม่ยานหนังหน้าให้แต่งตึงเหมือนกับหนังดากสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอ้ยมะขามน้อยของยาย
เอาล่ะคุณตาคุณยายวันนี้มีงานเลี้ยงซึ่งผมไม่มีรถที่จะไปเข้าใจไหม คุณตากับผมจะต้องเดินไปส่วนคุณยายนั้นไอ้เบนบอกว่าจะให้คนมารับเพราะว่ายายขาไม่ดีขายายไปทำอะไรผิดถึงไม่ดี
เตะปากคนกุนตีนโดยเฉพาะมึง
เราคุณยายอ้วนไงแล้วถึงเป็นแบบนี้
เฮ้ยหนักหัวพ่อมึงเลย
พอผมจะเป็นสวรรค์นู่น ไอ้เบนมาส่งใครมารับวะนั่นน่ะ ออกไปดู
อะไรเอเลียส
กูต้องตรวจสอบก่อน มันส่งไอ้ชุดขาวนักแข่งมาทำไมผิดบ้านหรือเปล่าไอ้หนูไอ้
โอ้ยผิด
คือคือคุณอยากถามว่ามันเอาอะไรคิดเอาง่ายๆมึงแข่งได้อันดับที่เท่าไหร่
โอ้ที่หนึ่งครับที่หนึ่งหางแถวเฮ้ยตายแน่ เฮ้ยจะทำยังไงดีเลยเอเลียส
คุณยายต้องบอกคุณยายไม่ให้ไปขึ้นไปนี่ตายแน่นอน คุณยายเชื่อผมเหอะมันอันตรายจริงๆนะถ้างั้นก็ไปขึ้นเลยไม่เป็นไร คุณตา
โอ้โชคดีนะน้องของป๋าป๋าเป็นกำลังใจให้ถ้ากูตายเอากูไปฝังด้วยเด้อกูจะหักคอบอกปอบเป็นคนแรก
ไหวไหมคุณยายแน่แน่แน่ใจแล้วเหรอครับ มึงฟังไหมนะบอกตั้งแข่งชุดขาวคุณยายกูเป็นอะไรกูจะฆ่ามึงขอสาบานด้วยเกียรติของลูกเสือรักคุณยายนะครับจุ๊บๆมึงเข้าใจไว้ด้วย ดูจากรถมันแล้วคงไม่แรงเท่าไหร่หรอกไอ้เบนคงไม่ทำขนาดนั้นหรอกนะ ไอ้เชี่ยเป็นจังไร กูจะถามว่ามันจะเอาหาไปในแต่ละคลิปเนี่ย
เฮ้ยคุณจะไม่เป็นไรหรอกมั้งเอเลียสมั้งนะ
มังเหรอ
เฮ้ยหำกูเอเลียส เฮ้ยบักปอบมึงไงเฮ้ย เฮ้ยของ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 ขับดีๆนะบักคำมึงเห็นว่ากูเป็นซุปเปอร์แมนหรือไงถึงจะไม่ตายโอ้ยหมกเสื้อเฟื่อปกปอบ ได้โปรด ลดความเร็วหน่อย
ยอดดวงใจของคุณตาจะไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก เอาคุณยายครับ
เฮ้ยเกือบตายเมื่อกี้เนี่ยมันพาจะยกล้อตีลังกาสามตลบ
นั่นกูว่าแล้วไงไอ้เบนมันคิดอะไรของมึงอยู่วะ
เฮ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะมันดีเหมือนกันเล้าใจวัยรุ่นมากเลยเด้อสิบอกให้
เข้าไปในงานกันคุณยายพร้อมจะเข้าไปในงานหรือยังเตรียมแพมเพิร์สกันมาหรือยังว่าไงล่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วบอกบอกมึงไงกูไอเขา
เอาล่ะเดินเข้าไปเลยคุณยาย
เฮ้ยพวกมึงจะตะโกนทำไมเนี่ย
เพื่อความสนุกสนานไงคุณยายป๋าเลียดเฮฮา
เฮ้ยกูนั่งดูกระจายอยู่ที่บ้านยังเฮฮากว่าอยู่ที่นี่เลย
คุณยายไม่ต้องพูดมากอย่ากลับไปกับรถคันเมื่อกี้ไหมล่ะ
ช้าจังเลยนะไอ้ตะกล้องเฮ้ยวันนี้นายมีแผนอะไรที่จะแกล้งบ้าง มีแน่นอนสิเราได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วเราจะไม่บอกมันคือเซอร์ไพรส์ซึ่งเราได้เตรียมการไว้ไปดูกันเลย งานนี้ต้องสนุกแน่ๆอย่างแรกที่เราจะแกล้งมันคือเค้ก
เอาล่ะทุกๆท่านมากินเค้กวันเกิดกันดีกว่าสำหรับวันพิเศษกับคนพิเศษของเรา
นั่นไง เอเลียสต้องโดนแน่ๆเลย
เอาล่ะขอให้คุณยายอยู่กับเราเป็นนานๆนานๆเลย อยู่นานจนบูดไปเลยเอาล่ะตัดเค้กเลยคุณยาย
วันนี้เอเลียสเขาทุ่มเทเต็มที่ตบมือให้เอเลียสหน่อยเอเลียสจงเจริญ
เอาล่ะคุณยายอย่ารอช้าตัดเค้กเลยครับ
อะไรเนี่ยเอเลียส
เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยบักปอบมึงไง
คุณตาครับจะไปไหนนะ
เฮ้ยกูจะไม่อยู่แล้ว
ไม่เอานะไม่งอแงนะคุณตา
เล่นอะไรแล้วเถอะบักคำมึง
เค้กมานานแล้วอาจจะบูดก็ได้ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบคุณตาครับจะดื้อสิ
เฮ้ยมันคือร้านที่เลวที่สุดในโลก
ตะกล้องมานี่เลย มันหมายความว่ายังไงเมื่อกี้
เฮ้ยกูไม่รู้เรื่องอะไร
มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ไง
เฮ้ยกูไม่รู้จริงๆกูไม่รู้อะไรเลยมันเกิดอะไรขึ้น
มึงฟังกูนะ กูสงสัยไอ้เบนมึงจงจับตาดูไว้มันและต้องใช่มันแน่ๆเลยเรื่องบ้าๆเมื่อกี้ถ้ามันเกิดและเกิดขึ้นเองแล้วก็กูจะยำมึงให้เละไปเลย และต่อไปนี้คือโชว์พิเศษรับรองว่ามันต้องเจ็บแน่ๆเลยขอเชิญพบกับ พ่อหนุ่มสุดล่ำกล้ามหำใหญ่
พร้อมกันหรือยังครับผมเป็นพี่น้อง พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้ว
เจ๊มาแล้วค่ะอีดากเป็นยังไงแล้ว นี่แน
ไอ้เจนี่มาจากไหน
่
มันไม่ใช่โชว์แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
มาดิฮะมาเต้นด้วยกัน ว่ายังไงคะคุณยายหำพบใหญ่ไหม
โอ้ยบักปอบไง
ใครเป็นคนเอามันมาออกไปเดี๋ยวนี้เลย มึงมานี่เลยนี่ ออกไปเลยเจมึงจะไปอยู่ที่ไหนก็ไป
ไล่หนูนะฮะหนูไปก็ได้
วันนี้มันไปคุยอะไรวะเนี่ยไปตายซะ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ปิดเพลงเลยพวกสังคัง กูก็ไม่รู้ว่าเกสังคังนั้นมันหลุดเข้ามาได้ยังไง คุณยายผมผมขอโทษจริงๆเมื่อกี้ครับ ผมผม รับรองรับรองว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับคุณยายคุณยายวางใจได้คุณยายจะเสียใจไปเลยครับ
เออหามันเล็กนิดเดียว
คุณยายครับไม่ต้องเสียใจไปหรอกไม่มีใครทำร้ายยอดดวงใจของป๋าได้หรอก
ดวงใจกูปกปอบ
โอเคนะ
โอเค ความทรงจำของเอเลียสกับคุณยาย
คุณยายรู้ไหม ในตอนที่ผมยังเป็นเด็กตัวน้อยๆเปรียบดังกระป๋อมน้อยตัวหนึ่งคุณยายจูงผมเดินเล่นมันเยี่ยมมันทำให้ผมนึกถึงมันและผมรักคุณยายที่สุดเลยในตอนเด็กๆแม่จะเอาขี้เถ้ายัดปากผม แต่คุณยายห้ามไว้ บอกว่าต้องใส่เยอะกว่านี้ถึงจะตายคุณยายสุดยอด และผมจะ
เฮ้ยบอกว่ามึงเปิดคลิปชักว่าวให้กูดูทำไมไอ้หลานลามกจกดัก เอเลียสนายทำอะไรของนายนะ
กูไม่รู้มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
เอเลียสลามก
เฮ้ยใช่แล้วลามก
เงียบเลยพวกสังคัง กูบอกให้จับตาดูไอ้เบนไว้ เห็นไหมมันทำพิเรนจนได้
ขอโทษน้องชาย
มึงมันเลวบอกเป็นสังคังบอกค้าขัวมั้ง
คลิปนี้